สักวันหนึ่งเราจะได้ดีนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือความสามัคคี ในหมู่คณะ อาจจะตอบแทนพวกเราไม่ได้ทุกคนนะครับโดยเฉพาะเรื่องค่าเงินเดือนอะไรพวกนี้นะบอกตรงๆว่าอยากจะให้พวกเราทุกคนแต่มันเป็นไปไม่ได้ระบบมันให้มาแค่นั้นแต่จะพยายามดูแลพวกเราให้ดีที่สุดนะครับดูแลพวกเราที่สุด ความใฝ่ฝันของการเป็นผู้กำกับในฝันที่จริงแล้วผู้กำกับขอเป็นแค่ปีเดียวคือ2 ปีที่แล้วนะ แต่พอมันในฝันมาเรื่อยปีที่แล้วทั้งปีก็ต้องรักษาสภาพการเป็นผู้กำกับในฝัน แล้วก็ปีนี้ก็จะ ขอทำหน้าที่ผู้กำกับในฝันต่อไป อาจจะดุด่ากันไปบ้างบ่นกันไปบ้างใช่ไหมจูน นะครับก็ว่ากันไปนะครับ ก็ว่ากันไปแต่เชื่อมั่นว่า พวกเรา ช่วยให้ผู้กำกับอยู่ที่นี่ต่อได้คือพวกเรานะครับไม่ใช่ตัวผู้กำกับเองมาขอบคุณทุกคนขอบคุณครับ
ขออนุญาตพูดครับไทยโย ไทยโย ไทยโย ไทยไทยไทย ร้านก็มาแต่เมื่อคืนนะลูกพี่
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ต้องร้องไห้เลย
ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนขอบคุณเสียงขอบคุณทุกคนนะครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โหขอบคุณที่ช่วยทำงานที่เปาขอบคุณครับ
ผมก็รู้มีผมไม่ด้วยแล้ว
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวเรียกประชุมสอบสวนเลย
ประชุมหลวงพรุ่งนี้เลย